มัดต้นมะเขือครับวันนี้ เดี๋ยวลมฝนมาเดี๋ยวจะเอาไม่อยู่ ล้มหลายต้นแล้ว มะเขือยาวป่านนี้เดือนกว่านะครับ ติดดอกแล้ว ครับ ปลูกสลับฟันปลา ตอกหลักทุกหลุมครับ นี่ครับ วิธีการมัดครับ มัดไว้ไม่ให้กิ่งมันหัก เวลาฝนมาลมมา
แม่ประชดยังไง เอาเป็นปุ่มเลย เอามาดู แม่ยังหลายกว่ากันเนาะ
นี่ครับ ถ้าฝนตก ถ้าไม่มัดไว้ มันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ มันจะล้ม ก้อนนี่ล้มครับ
เร็วเจ๊ เจ๊เร็ว
นี่ครับ ล้มลงไป มะเขือมันนอน
แม่
มันจะทำให้รากเน่ารากเสีย
แม่จ๋า
ติดดอกแล้ว
แม่
อะไร อะไรนี่ก็ไม่เอาไม้โต
มัดนั่นแหละ เอามาให้คืน มันเหลือไม่อยู่กี่ต้นหรอกนั่นน่ะ
<laughs> กิ่งฉีกกิ่งหักเนี่ยแบบนี้ ดูนี่ โอ้ย ฝนตก เสียหมด
ทำช่องอะไรของ
โอ้
เดี๋ยวโมยายายี่ห้อของเขาให้ดูดิ
<laughs> งามครับปลานี่ งามงาม กำลังติดดอกใหญ่โตเลย